สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาขอบคุณ 500 Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็ขอบคุณค่ะ หลายๆท่านเรายังไปหาไม่ถึงนะคะ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเพราะว่าเราทำงานทุกวัน มีวันนี้ค่ะที่เราเลิกเร็วมากเลยแล้ว เรากลัวว่าหิมะมันจะละลายก่อน ก็คืออีก2วันนี้มันก็จะละลายแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเราจะพยายามไปหาเพื่อนๆนะคะ
คือตอนนี้เรายืนอยู่ตรงกลางของแม่น้ำเลยนะคะ ที่เราเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็นหิมะทั้งหมดเลย
ตอนนี้ที่เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ตอนนี้เป็นหิมะหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนู้นจะเป็นสถานีรถไฟค่ะ ตอนนี้ทุกหย่อมหญ้าก็เป็นหิมะหมดเลยนะคะ หลายคนเขาก็มานั่งเล่นกันค่ะ เพราะว่าอีก2วันมันก็จะละลายหมดแล้วค่ะ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นลานสเก็ตไปเลยค่ะ
ค่ะ ตรงที่เขาทำเป็นลานสเก็ตนะคะ เขาก็จะขูดหิมะออกก็จะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะ น่าจะหนาอยู่ค่ะ สามารถเล่นสเก็ตได้ น่าสนุกมากเลยค่ะ